อันนี้เราจะมาโชว์สาธิตการตัดลวดตัวเปล่านะครับ ในกรณีที่ว่าดึงลวดแล้วมีปัญหาที่ว่า กิ๊บล็อกจับลวดไม่เต็มนะครับ ตอนนี้เราดึงที่ หนึ่งพันห้าร้อย พี เอส ไอ นะครับ จะทำการตัดโดยที่ปลายลวดนะครับ จะมี ตัวคุมกิ๊บไว้อยู่นะครับ อาจจะเป็นแป๊บเหล็กก็ได้ หรือเป็นผ้าเป็นถุงมืออะไรก็ได้นะครับอาทีนี้จะตัดหัวลวดแล้วนะครับ นะครับ เดี๋ยวลองดูแรงกระเด็นนะครับ นี่ครับ นะครับ แรงกระทำกับลวดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย พี เอส ไอ นะครับ หรือ หนึ่งตันครึ่งนะครับ กิ๊บกระเด็นเลยนะครับ ก็งานดึงลวดนะครับ ค่อนข้างอันตรายนิดหนึ่งต้องใช้คนที่มีความรู้และประสบการณ์นะครับ เนาะทำได้นะพี่ เออพออยู่อันนี้ก็เอี้ยวหน่อย ถ้าอยู่ถ้าขาดตรงกลางนะ ถ้าจะตัดตรงกลางก็เอี้ยวเอี้ยวหน่อย หรือหาอะไรมากดตรงนี้ไว้อีกทีหนึ่งถ้ากลัว
มันก็ต้องมันต้องเอาเหล็กตัวนั้นกดไว้อยู่ดิ
นะครับ เออ นะครับ
กดไว้ก่อน